อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ
มาไอเกมมา โอ้
เออเออโอ้โหหมุนโคตรเท่
อุ้ย ดึงเรามาดึง
อืบ จึ๊บ นี่
ไอเกมยืนบนหัวเราดิเกม
I pushing your friend
ยืนบนหัวเรากะยืนบนหัวเราอะเกม
ฮะ โอเคอ่ะ
แล้วขยับไปแบบด้านหน้านิดนึงนิดนึง
โอเค
ยืนบนหัวเราแบบอยู่ด้านหน้า
ต้องโดดขึ้นไปไม่ได้นี่หว่าเออ
เกม มา ยืนบนหัวเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคเกมเรามีวิธีที่สองไปเกมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เกม
อ่าอยู่ตรงนี้
แล้วก็กระโดดขึ้นเรื่อยๆกระโดดกระโดด
อ๋อ อ๋อได้เลยมามา
แล้วก็ดึงเราขึ้น
เออปึ๊บ
ดึงแรงดึงแรงเลย
เออโอ้โหฟลิปขึ้นมาเลย
จบ แค่นั้นเลย
เออง่าย
ฮะ น้ำลื่น โอ้ยเกม
<laughs> ไปเลย
ไอ้เกมดึงดึงเราเกมดึงดึง
โอ้
ยังรอด ไอ้เกมน้ำลื่น
ก็ไม่คิดจะลื่นอย่างนี้ อ้าว
ความจริงมันควรจะลื่นแบบขยับได้ไม่ใช่เหรอวะ
ไปแล้วไม่คิดมันจะลื่นอย่างนี้
โอ้โหลื่นแบบ
อ๋อมันเลย
เกมมา
อ่ะ
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ออุ้ยโอ้โห
ดึงดึงดึง
ถ้าตกนี่ตายป่าวะ
ตกตรงด้านล่างยังมีกำแพงอยู่
อ๋อโอเค
มา เอ๊ะ อันนี้อะไรอะ
อะไร
Don't forget your friend อย่าลืมเพื่อนของคุณ
ไม่ต้องห่วง
กลับมา
อ่ะ
ย่า
โอ้เพื่อนบังอ่ะ เออเออเอออ่ะ โอเค ฮะไม่ต้องดึงเหรออ๋อโอเค
ใช่ไม่ต้องดึงมาขึ้น
อ่าไปได้ทางไหนต่อ อันนี้ปลากัว
นี่ไง
ชึบ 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 โอ้ let's go ไปเลย
เลี้ยงกันขึ้นทำไม ฮะ
อะไร
Water is a slippery game
อีกแล้ว อ่า โอ้ยลื่นลื่น
เกมมึงด้านล่างอ่ะไม่ปลอดภัยเกมเราพูดจริง
เออไม่ปลอดภัย
เกมยืนตรงนี้หน่อย
ได้เลยได้เลย
ไอ้เกมไอ้เกมไอ้เกมอย่าเกม
<laughs> อ่า
มาเกม ประมาณนี้แล้วก็
อ้าวโอเค
เออ เกมระวังตกนะเราขอร้องอย่าให้เราตก
ไม่ตกไม่ตกนี่
โอ้
โอ้โห
เกมกระโดดไหม ดึงอะ หรือว่าเองอยากจะใช้ท่าผลักกับเกมเอ้ยไม่รู้งั้นเราก็ต้องแบบผลักเองอะ
โอเคได้มา
มากระโดด
ตัวเลย จู
เฮ้ย
เอิ่ม
ไอเกมมันจะตกแมปแบบซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เออ อ่ะใส่
เออนั่นแหละกระโดด
ปึ๊บแล้วก็
ใช้ตัววีดิเกมใช้ตัววีกระโดดอ่ะ
อ๋อเออว่ะอ่ะ เออเอา
เออแล้วก็ดึงเราขึ้นมากันนะ
เออได้เลยอ่ามาอีกรอบนึงนะ
เอามา ไอเกมน้ำเกมดึงเรากลับ
โอ้ ย
เกมเริ่มใหม่มันไม่สนุกแล้วไม่เกม
โอเคเชื่อ
เฮ้ย
โอเคธรรมดานี่ธรรมดา
ตกปกตกปกเฮ้ยนิดนึง
ง่ายๆอึบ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 
กระโดดกระโดดเกมกระโดดขึ้นมาหัวเราแล้วก็ดึงเราขึ้น
ได้เลยอึบอ่าง่ายง่าย อืม อ่าได้เยอะได้เยอะ
มามามา เกม
โอ้โห
พร้อมมาเกม
เล็ง เล็งนะ
แม่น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 แล้วก็
แล้วก็
อาเมอาเม
เฮ้ยฮ่า
เอื้อ
ได้อยู่อ้าวอ๋อลืมโทษที Don't forget your face เกือบแล้วมึงโอ้ย
ไอเกม This is a way เฮ้ยครึ่งทางแล้ว
โอ้ครึ่งทางแล้ว ก็คือโดดอันนี้โดดได้เลยใช่ไหม
ไปไปไปเกม
เอม
โอ้โหด้านล่างอย่าพลาดนะเว้ยเกม
ไม่พลาดหรอกคนอย่างกูมันจะไปพลาดได้ยังไงอ่ะผัก
เกมอันนี้มันกระโดดถึงไหมวะไม่ถึงไม่ถึง
ไม่อย่าเสี่ยงเว้ย โอ้
เกมดึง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 เราไป
ดึงไงดีวะอันนี้เหรอ โอ้โห
ไอเกมว่าเราพลาดคือเริ่มใหม่นะเราไม่โอเคนะ
เหมือนกัน
ไอเกมกระโดดกระโดดใช้แบบใช้ความแหลก
โอ้โห
ไอเกมลงมาก่อนเกมเราลงมาก่อนเกม เรามีวิธีอยู่แบบกระโดดแบบให้ทั้งสองคนนะให้มันแหลกๆอะเกมกระโดดกระโดดกระโดด
อ่าโอเคกระโดด อืม
ขึ้นมา เกมไอ้ขึ้นมาแล้วไอ้ก็โดดแล้วไอ้ก็ไปดึงเราจากตรงนี้แล้วกัน
ได้เลย
ระวังนะเว้ยเกมมันมีหลุมอยู่
เดี๋ยว
ขึ้นมามันมีหลุมอยู่เกมระวังนะเว้ย
ยังไง อ๋อตรงนู้น ประมาณนี้นะ อ่ะ
มามามา
โอ้โหโคตรเสียวตรงเนี้ย เอาไงดีวะ อ่ะ
เออ
อ่าได้อยู่
ได้ได้ได้ไปไปไป
ไปต่อไปต่อ
checkpoint อยู่ไหนวะเนี่ย
250ฮะนี่
กระโดดเกม
ทำไมอันนี้มันสูงจังอะ
ไอเกม ถ้าเราแบบผลักเองแล้วมันไปตกน้ำอะ
ก็แย่แล้วเอ้ยเดี๋ยวนะต้องเลงนะเว้ย
ใช่ไปไปไปหนึ่งหนึ่งก่อน
เลงตรงกำแพง
ไปไปไป ประมาณตรงนี้ไปโดนขอบหิน
อ่ะ
ชึบเบาๆเบาๆไม่แรงมากอันนี้แรงมาก
โอ้โหโอ้โหอ่าโอเค
พอดีพอดี
ตากูแล้ว <laughs> ตากูแล้ว
มาไอเกมเราสนใจเองเว้ย
มามึงเชื่อใจกูยังไงมันก็ไม่ผิดพลาดแน่นอน โอ้โห
ไอเกมเล็งเล็ง
จะไปยังไงวะ
ไอเกม เราสวยละเกม
อ๋อผักโอ้โห ยากนะเว้ย
ไอเกมถ้าเองดึงแรงไปเราก็ตกแมปมาไอแบบเนี้ยมา
อ่ะ อ่ะ เชื่อ
ไกลไปไกลไปใกล้ๆประมาณนี้ประมาณนี้
แค่เชื่อใจก็พอละ
เล็งเล็งเล็ง เกม
โอ้
เออ เกมระวังเราตกแมป
พร้อมแล้วนะ
มา
โอ้ยตรงนี้มันมีหลุมอ่ะ เออ
เออขยับไปทาง
เอาเป็น
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเกม
ตัวนี้ตรงนี้
เออตรงนั้นตรงนั้น
เชื่อ จากที่การคำนวณเมื่อกี้นี้
มันมีน้ำอะเกม
เอาละ อึ๊บ เออ
อุ้ย โอ้ยเกมหลุม
<laughs> ก็เห็นมีหลุมไงก็เลยไม่อยากดูนะ
กระโดด
อ่า
checkpoint อยู่ไหนวะ
ก็หาไม่เจอเหมือนกัน
เฮ้ยเกมโอ้ my god เราเพิ่งอยู่แค่ครึ่งทาง
ฮะ โอ้โห
ครึ่งทางจาก checkpoint ไม่นะ
อะไรวะนี่
เกมเชือก
มัน
เชือกหรือเปล่าวะ
อันนี้เชือกอันนี้เชือก
เออเชือกเชือกเชือก
เออ ไม่หลอกใช่ไหมล่ะ
กระโดด
ไปไกลยังวะ อ่า
เห็นไหม
อ่าฮะอ่าอะไรเนี่ย
อ้อไปฝั่งนู้น
ตรงนู้น
ไอ้เกมอย่าดึงเราพลาดนะเว้ยโอเคเกมรอบนี้เราต้องใช้ท่าผลักแล้วว่ะ
โอเคต้องใช้ทาง
หรือว่าไม่ต้องวะกระโดดดิ
อ่ะโดดโดดเออ อ่าโอเคเชี่ย หู ดึง
ไอ้เกมเป็นอะไรเกมตรงนั้นน่ะมีอะไรหรือเปล่า
มีถ้าตกหน้าผาก็แตกกันเลยอะ
โอ้โห
<laughs> อ่าเดี๋ยวจะดึงแบบเบาๆสีส้มแล้วกัน ปัง อ้าวเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
โอ้ my god เกม
เออ อ่ะโอ้ยนี่ไม่มีที่เบรกด้วย
อี
ลองไหม ลองไหม
มาแป๊บมึง
อ่าโอเคโอเคลองอ่ะ
ช้าช้าสีส้ม
โอ้
อุ้ยเกม เอาเลย เราเข้าไปใกล้ อย่ามือลื่นนะไว้เกม
เออโอเค
เอ้ ย
โอเค โอเค อู้
อ่าอ่ะข้างล่างมีพื้น
หุ้ย
ข้างล่างมีพื้นอยู่
เราต้องโดดลงไปใช่
เกมไหมมึงมันมีถ้ำอ่ะ
มัน
มาเกมมา
จะบอกนะว่าเฮ้ยอ๋อ โอเคโอเคตอนแรกนึกว่าจะจับเชือกขึ้นไปเลย
อ่ะเกมมันไม่มีเชือกขึ้นอันนี้มันหลอกเกมอย่า
เอ้า
ทำเราตกเกม
อย่าบอกนะว่าถ้าตกไปคือ เออ
ถ้าเราตกไปรัวเลยเกมอย่าทำเราตกนะเว้ย
เออโอเคได้ได้ อันนี้ยากนะ
อีเกมเราจะใจเอง
หนึ่งสองสามฮึม
อ่ะ
เออ
แล้วเองแบบยืนบนหัวเราอีก ไอเกม เฮ้ยเออ
เฮ้ยเออ
เอ้ย
เอ้ย
วันไรละ
ไอ้มืด
โอ้ my god ถ้าพลาดนี่คือซวยเลย
โอ้โหเดี๋ยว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  ยังไงวะต้องยืนยังไงดีกว่า
แต่ปะ ไอเกมไม่คือเราอะปัญหาคือเราอะจะผลักไงเว้ย
อ่ะ
แบบมึงถ้าผลักแรงเกินไปอ่ะเองจะโดนกระเด็นเองจะโดนกระเด็นกลับมาเว้ย เอาไปสีส้ม
ได้
ไอ้เกมถ้าเองดึงเราแรงเกินไปอ่ะเราอ่ะจะเองรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ดึงฝั่งในแล้วกันแล้วก็จะดึงเป็นสีส้ม โอ้
<laughs> ดูเกมไป
ฮึบ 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 ฮึบโอเคอันนี้ปลากัวธรรมดา
รอจัง ไกลอะเกมอีก50
อ่ะ
โอ้ my god อีกไกลเลยนี่ว่า เกมกระโดดกระโดด
อ่ะโดดโดด
กระโดดกระโดดเกม
กระโดด
เออกระโดดกระโดดกระโดด
เอา
เองกระโดดขึ้นเลย
อึบอึบ อ่ะโอเค แล้วก็
มาหนึ่งมืออันนี้ดึงแรงๆได้ไหม
โอ้นี่ดึงแดงได้เลยสีแดงเลย
เฮ้ย
เอออ่ะธรรมดา
จ้าจ้าโอ้เอื้อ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 
อืออ๋ออืออี
โอเคไม่มีเกม
เฮ้ย
yes checkpoint เกม
อ่ะ
หนึ่ง
จุดสุดท้ายเหรอ
เปล่าอันนี้แค่ checkpoint แบบความแบบลำบากจะมันจะเริ่มขึ้นเว้ย
โอเคความลำบากเราจะเริ่มขึ้นนี่ ไม่ค่อยดีเลย
ความลำบากที่แท้จริงมันจะเริ่มขึ้นเว้ยเกม
มา เอา
มา
<laughs> จุ่มเลยมา
เอ้ยร้านอะไรอ่ะ
อืม โอ้
เอ้ยเราได้แบตเกต
อะไรวะมัน
ทำอะไรได้อ่ะ หลอกเรามันหลอกเราไว้เกม
อ๋อร้านธรรมดาไม่มีอะไรเลย
ไปมาที่ checkpoint นี่ไงเกมกด teleport ได้แล้วดู
ไหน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 
ฮะเอ้ยเกมความจริงคือเรากด teleport ได้ทุกๆ50 เมตรความจริงอันนี้แค่10คือเราก็รอดแล้ว
โอ้โอ
โอเกมตอนนี้คือเรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วว่ะ
โอเค teleporting ได้แล้วโอเค
เกมตอนนี้คือเรามีกำลังใจนิดนึงเพิ่มขึ้นยังเกม
<laughs> นิดนึงเออเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
ก็ มา charter challenge นี่แหละว่าละเกมอ่านดิ
อืมจะยากไปไหนเมื่อกี้ยังยากเลยรู้ว่าเขาให้
ไอ้เกมเอาใหม่ดิเกมเราอยากลองกันหน่อยดิเพราะว่ามันแบบทำให้เราคิดท่าใหม่ได้ถ้าว่ามันทำได้จริงๆอ่ะ3 2 1กดเกมกด
อ่า มามา อ่ามามา
ปล่อยไอ้เกมปล่อย เฮ้ย
ก็คือ
หรือว่าสิ่งที่เราคิดขึ้นมาทำได้จริงๆวะ
ทฤษฎีมันคืออะไร
ก็คือแบบเวลาจะทำอะไรยากๆใช่ไหมที่มันถ้าที่มันมีสองคนแล้วมันจะง่ายกว่า เราจะใช้ท่านี้ไปเกมแล้วเราก็จะแบบรอดแบบ easy ไป
โอเคจะเชื่อจะเชื่อ
นั่นแหละเรียนรู้ก่อน <coughs> อะไรอ่ะ เออ ดึง
เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้นี่คืออะไรอะ
อันไหน
สัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่เว้ย
อ๋อเจอแล้วนี่ เอ้ย
นี่
เอ้ยกูเท่
อะไรเงี้ย มา
อ่ะ
กระโดดดึง
กระโดด
เอาละเกม ไป
เอ้ย
ท่าเดิมเลย
โอเค แล้วก็ ยืดว่ะ เอาอยู่ดีก็หมอกลง
ตรงนี้เปลี่ยนหรอสีอะ
อยู่ดีก็หมอกลง
สีหมอกเว้ย เกม
โอเคนี่ตกได้ใช่ไหมล่ะ
ตกตายตกตาย
โอเคได้เลย
ไอ้เกม ดึงเข้าไป อ๋ออันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ได้
โอ้
อาโจไม่มันเลยอ่ะเขาทำให้พื้นมันไม่เท่ากันอ่ะพื้นมันควรจะเท่ากันดิไอ้แบบด่านเนี่ยแต่ช่างมันเถอะ
โอเค ก็ต้อง
ดึงมาดิ
มีมึงด้วยมา
มาเฮ้ยเอ็งกาจังหวะได้แล้วเอ็งหมายถึงเอ็งกาแรงได้แล้วว่าเอาว่ะมาขึ้นกันเกม
จริง
ไม่เกมอันนี้แบบกระโดดขึ้นของใครของมัน
เอาเหรอ เอาเหรออ๋อ เดี๋ยวนะอ๋อโอเค
ทำไมมันง่ายกว่าปกติวะเออช่างมันง่ายอะดีละ
ชึบ เออง่ายดีแล้วอย่าไปบ่นเลย
มาเกมขึ้นขึ้นขึ้น เคมาเอาดีๆมาขึ้น
นี่ไงอ่า อะไร อะ
Watch your step snow <laughs> น้ำแข็งลื่นเอ้ยหิมะลื่น
เดี๋ยวจะมีเกอ
ทำไมดีวะเกมทำมา
โอ้
ขยับไม่ได้เกมเกมเกมดึงเกม เกม
รอกูรอดูมึงไหลไปอะ
ไอเกมแปล ว่าคือเราอ่ะจะต้องแบบผลักใช่ไหม
เออ ก็คือมึงต้องผลัก
ต้องผลักว่ะ ไอเกม
<laughs>
<laughs> เนี่ยอยากเท่อะเกมอยากเท่อะ
จำได้ โอ้โห
มาขึ้นกัน
โอเค อ่ะ
อ่ะขึ้นเอ็งกระโดดสิ
อึบ โชะ
เอ้ยเกมเราเพิ่งสังเกตว่านี้มันเป็นเออช่างมันปล่อยมันไปดีกว่า
อ่ะมา
เอาละเกมมาถึงละ
เราจะทำยังไง
หรือว่า
อ๋อนี่มุมนี้
ไม่เกมไอ้ตรงเนี้ยคือมันจะยิ่งลื่นง่ายไปเกม
ยังไงวะ
แต่ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่
อืม
หรือว่าความจริงคือเราแบบ อืม3 2เกม
อ้าวคำนวณถูกต้องนี่อ่ะสี น้ำตาล นี่
เออดีดีดี ไอเกม
อันนี้ทำ
คือเราจะทำยังไงก็ได้อะห้ามไม่ให้อยู่ตรงพื้นหิมะใช่ไหม
โอเคใช่
แต่แบบเกมอยู่ตรงนั้น
อ๋องั้นทำไงวะนะ
สีแดงสีแดงเออสุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ๆรอดไหม
รอดโอ
เออรอดอ้ยู่
อันนี้ดึงสุดขีดเลย อ่าคราวนี้ดึงตัวแล้วกัน
หนึ่งหนึ่ง
อ่ะ
เออ
โอ้โห สุดยอด
ต้องคำนวณดีๆมันอันตรายมากครับตรงนี้ มีเชือกมีเชือก ไอ้เกม ไอเกมไม่ เกือบถึง checkpoint มาแล้วว่ะ เอ๊ะ
อ่า
ถ้าเราโดนหิมะเราคือเราทำแบบนี้คือได้ไหมวะเราเองแบบเราคือมันเป็นการถ่วงเวลาตัวเองเว้ยเราให้เองดึงเราใหม่ได้ไหม
อยากเสี่ยงไหม
เองเราให้เองเลือกอะเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
ไม่ฝากอะไรไว้กับบัคเท่านั้นแหละ อ่ะ
เอาละเกมมา เฮ้ย
โอ้คำนวณได้ดี ตากว่าง โอ้
เกมห้ามพลาดนะไว้ตรงเนี้ยเราจะเอง แป๊บนึง
ได้เลย
อยู่เฉยๆได้เกมอยู่เฉยๆ จ้า
โอ้โห
เกมห้ามถ้าไม่เองเดินเซนนะไม่เกมเองอย่าเดินขอบอะ ไอเกมเอาเลย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเร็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 ว ถูกแล้ว
เอาเลยเกมดึง
ฮึบ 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 เอ้ยเป็นไม่ได้ยังไงวะ
ไอเกมเป็นไงจะบอกแล้ว
เชี่ย ชิบักมึงแม่งโคตร
เกมความสามารถเราประเทศไหม
เจ๋งเจ๋งอันนี้แบบไม่ต้องกลัวหิมะแล้วดิ
มาเกม ไอเกม
เอ้ยเอ้ย
กลับไปที่เดิมเกมกลับไปที่เดิมเกม
ไม่ต้องกลัวเว้ยนี่ดึงขึ้นมา อ้าว เออ
ดึงยัง
ดึง
โอ้ไปเกมเรากลับมาในเขตปลอดภัยได้อยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไอเกมตรงนี้มีเชือกไม่ต้องตรงนี้มีเชือก
อ๋อโอเคตกใจหมด
เกมเองเดินไปก่อนเกมเดี๋ยวติดกันไปในเกมบักเลยนะเว้ยบักเลยเดี๋ยวเองต้องอยู่ข้างบน กระโดด
อ่า โอ้โห
เองดึงจากตรงนั้นดิเกม
อ่าโอเค แดงเข้มแล้วกันเออย้อยมาดี
Use your power to pull the บวกเกมดึงหน่อยดิ
ดึงอะไร
บล็อกน้ำเงินอะ
ฮะ ดึงบล็อกน้ำเงินคือยังไง
ก็มัน
เออ ฮะ
เกม กดบักทัน
เมื่อกี้บ้าก่อนเมื่อกี้มันกดบักอะ
เออ เราใช้บักย้อนหลังทัน
โอ้โห
เกมเองดึงมาก่อน
อ่ะ
เราใช้บักเป็นเว้ยเรานำเว้ย
อ่ะไป
มา เกมมันลื่นเฉยตอนนี้มันแค่บักแบบเร็วเองวิ่งมาเรื่อยๆได้
อุ้ย
ความจริงคือมันไม่ใช่บั๊กเว้ยแต่เมื่อกี้คือมันแค่ตารางคือมันแบบไปเรื่อยๆ
อืม
เอาล่ะไปกัน
อืมอืมอืม
เกมมา
โอเค
คือเราไม่มีบั๊กย้อนหลังเกมเรายังแบบไม่ได้แบบตัดสู้ถึงขั้นนั้นไม่เกม
<laughs> อืม อืม เท่มากมั้ง
<laughs> เกมมาขึ้น ด้านล่างมีหลุมเด้อ ไอ้เกม
โอเคได้ได้ เอ้า เราจะโดดอ๋อโอเค
นี่ไง เออขึ้นมา
อ่ะมาลองดู
ไอ้ โอเคเกมอันนี้ดีๆคืออันนี้เครื่องตกจริงๆดึงเลย
อ่ะมาโอเค หนึ่งสองสาม ฮะ
ดึงซ้ำใหม่ดิเกม
มึงลอยกลางอากาศได้
ใช่ไอ้นับดิเกมนับแล้วจะปล่อย
เอา อ่ะ หนึ่งสองสาม
คือเราฝึกบล็อกไปในตัวแล้วกันเกมมา
หนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้โห
ฝึกบล็อกไปในตัว
บินมาจ้องหน้าหนึ่งสองสาม
เอ้ย
โอ้โห
บักไว้เกม
โอเคโอเค อ่ะตรงนี้ผัก
ไอ้เกมมันมีหลุม
ใช่ไม่มีเราเห็น แล้ว มา
เป็นไงเกม ขอโทษ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ่าประมาณนี้ แล้วก็ ดึงหัวมา สีแดง ได้อยู่ได้อยู่ เออขึ้นบนนู้น
มีเชือกมีเชือก
ชึบชึบ checkpoint
yes
<laughs>
ไปไปไป
อะไรอ่ะเอาก็เคฟเหมือนเดิม โอเคได้แล้ว โอ้โห
คาชั่นโอ้โหหลุม
โอ้โห
ไอเกม ไปไม่เป็นไรเกม
อ่ะ
เองต้องเชื่อใจผู้มีพลังวิเศษเว้ย
เออเออเชื่อแล้ว ต้องเชื่อในตัวกูด้วยนี่
ถูกต้องเว้ยเราก็เชื่อใจตัวเอง
มึงต้องเชื่อในกูดิไม่เชื่อในบัคทำไม
เออก็ได้ก็อาเกมเราเชื่อเองเว้ยไป
โอ้ไป
เราต้องเป็นเพื่อนกันสามัคคีกันนะเว้ย
นี่ โห
มาเราจะไม่ใช้พลังวิเศษเราไม่ต้องปล่อยเมาส์
เออนี่เชื่อนี่ แค่ดึงมา
เออมา
อะไรวะเนี่ยเชือกเหรอไม่ใช่
เกมหิมะลื่นไม่ใช่เหรอหรือว่ามันไม่ลื่นวะ
ไม่ลื่นแล้ว
อ๋อไม่ลื่นไม่ลื่น มา
โอ้โห โอเค อ่าโอเค
น่าจิ้มน่าจิ้มไป
อันนี้กะนิดเดียวพอ อ่า
เกมระวังหลุมเกมหลุม
โอเค อ่ะ
แบบเราต้องไปไหนวะ
เอาไปแต่อ๋อนู่น
อ่ะอ๋อแบบเกมแบบที่กัน
อุ้ย
แบบเกมเรากายากขอ ประมาณตรงนี้ได้อยู่
อ่ะ เอาละ
มาแล้วก็3 2ไป
อืมคม
เออ
ชืบอ่ะสีส้มพอ
เออ
นี่
มา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเออ สามสองไป
อ่าโอเค
อ่า
อันนี้โอ้มันจะเป็นฮะสีแดงได้เลย
ไอเกมมันทำให้เรารู้สึกถึงเกมปีนบันไดเลยแบบพอเราเห็นบันไดอะเกม
จริงเลย
เอง
เฮ้ย
รู้จักเกม Steep Step ไหมเกม
เออใช่ เคยเคยเคย
นี่เลย
ชึบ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 
ขึ้นไป ไอเกมมันจะตกเว้ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ด้านล่างอะไรอะเออเพื่อเกมไม่ทันละ You can put the red box block broken press me เกมลองกดดิ อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราจะแบบผลักไงวะ เกมเรามองไม่เห็นนะเกมอ๋อได้ละ
อ๋อคือเอามาวางไว้ตรงนี้
ก็ มันรันทดขึ้นไปว่ะเกมอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ชึบ อ่าโอเค
ไป ลงได้ยังวะ
ไปไหน อ๋อนี่นี่นี่
ไหน อ๋อ
นี่
เอ๊ะแล้วคนที่ติดตารางอ๋อยังมีรูอยู่ หรือว่าเราต้องผลักออกวะ
อ่ะ
ฮะ
<laughs> ติดติด
ไอเกม เราตกแมปดึงเรา
ดึงไม่ได้เมื่อกี้โอ้โหมึงไปไกลเลย
มันดึงไม่ได้หรอกเกม
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ที่มันไปไกลมาก
ขอโทษเกมดึงเราขึ้นดิ
อ๋อ
ไอ
อ๋อ
เกม มาไอเกม
เอ้ยเอ้าอะไรโอ้ยคิดไม่ได้ไงวะ
ไอเกม เออ เรายอมไม่ได้เราจะผลักเองไอจะขับทำไมเกม
มาสนุกกันมาสนุกกัน
กระโดดดึงดึงกระโดดไอเกมไอเกม เอื้อ
โอ้
ไอเกมเราอยู่200เรารอด
พอเสียงมันดีเลยมันก็สึกไม่ขึ้นนี่สัญญาณ
ไปมาเกม ไอเกมมีทำอะไรอ่ะเอาเกมพายุหิมะมันไม่ยอมให้ตายเกม